สวัสดีครับ
สวัสดีครับเรียบสวัสดีครับสวัสดีครับวัน ครับผม
ห่วงกล้วยมากเลย
สวัสดีครับแม่แม่ FC ครับผม แม่แม่ FC หลายท่านนะครับ อาจจะอยากทราบเรื่องน้องถุงเงินนะครับผม
โทรหาตามหาก็บ่เห็น
อาจจะอยากทราบเรื่องน้องถุงเงินนะครับผม
มดสิกัด
วันนี้คุณตาได้รับโทรศัพท์จาก เจ้าของช้างน้องถุงเงินนะครับผม ได้รับโทรศัพท์แล้วนะครับ แต่ถ้าเรามีคะแนนให้เขานะครับ ผมให้มีคะแนนให้เขา เขาบอกว่าให้จ่ายเขาก่อนได้ไหมประมาณ300,000คะแนนนะครับ300,000คะแนนนะครับ ถึงเขาจะให้น้องถุงเงินเรากลับมานะครับ เมื่อกลางวันนะครับที่คุย กับ เจ้าของเขาเนาะเจ้าของใหม่เขาเนาะ ที่คุณตาได้คุยกับเขานะครับ รับโทรศัพท์นะครับ มาใกล้ๆกันว่า
มันบ่เห็นหมด
มันไม่ได้ยินเสียง
ได้ยิน
ครับผมก็ พอดีก็เลย คุณตาบอกว่าถ้ามารู้ว่า ถ้า จะให้คุณตาเนาะคุณตาตอนนี้ก็ยังไม่มีคะแนนนะครับ ผมก็ยังไม่มีคะแนน ถ้ารอสักเมษา ถ้ารอสักเมษานี่คุณตาก็จะมี คะแนนให้อยู่นะครับ ผมก็คุยกับเขาไว้นะครับ ถ้าว่าเมษานี้ก็จะให้สักครึ่งหนึ่งก่อน เมษาให้ครึ่งหนึ่งแล้วปีหน้าเมษาก็จะให้อีกครึ่งหนึ่งก็คือเป็นการ ผ่อนจ่ายกันประมาณ1 ปีนะครับ ผม ผ่อนจ่ายกันประมาณ1 ปี แต่เขาว่าขอปรึกษากันก่อน แต่ว่า รวมๆคือว่า เขาอยากให้คุณตาจ่ายก่อนสัก300,000คะแนนนะครับ แต่คุณตาก็ยังไม่มีเนาะ ถามว่าอยากได้กลับมาคืนไหม ก็อยากได้กลับมานะ อยากเอามาอยู่กับน้องถุง เงินของเรานะครับ ผมเฮ้ยน้องถุงทองของเรานะครับ มีน้องถุงทอง มีน้องถุงเงินนะครับ มาอยู่ด้วยกันนะครับ ก็คงจะดีนะครับ ผม ถุงทอง ก็ถุงทองถุงเงินนะครับ คุณตาก็อยากได้มานะครับ แต่ว่า ยังรอดูก่อนนะครับ เขาบอกว่าเขาขอปรึกษากัน กับแฟนก่อนนะครับ แต่ไม่รู้ว่า ผลจะเป็นยังไงเนาะแต่ตอนนี้ก็มีคนเสนอ ไปหลายคนแล้วว่าถ้า เขาอยากจะเช่าเหมือนกันนะมีคนจะเช่าไปอยู่ที่ปางนะ คุณตาก็อยากได้อยู่ แต่ว่ายังขาดคะแนนนะครับผม ยังไม่มีคะแนนเนาะ ก็อยากจะได้มาเลี้ยงอยู่นะครับ ถ้ามีคะแนนคุณตาก็อยากจะรับมาอยู่นะครับผม เป็นหนึ่ง คะแนน ฮะ ดื้อเถอะเนาะใช่ ชายมีความสุขแท้ชายนี่ <laughs> ชายน้อย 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 ชายน้อยเขาอยู่แบบมีความสุขเลยชายน้อย ว่าคุณตาคิดถึง ถุงเงินไหมก็คิดถึงนะครับที่คุณตาเคยมีความผูกพันอยู่ด้วยกันตั้ง3 ปีเนาะ อยู่ด้วยกันตั้ง3 ปีนะครับก็มีความผูกพันเหมือนกันนะครับ แต่ คุณตาไม่มีคะแนนเนาะไปรับน้องกลับมานะครับผม ถ้ามีคะแนนรับน้องกลับมาก็อยากให้มานะครับผม ก็คิดถึงมากนะครับ ที่คุณตาได้เลี้ยงช้างทุกเชือกนะครับคุณตาคิดถึงทุกเชือก แต่ว่าที่คะแนนนะครับ เลยไม่มีนะครับถ้ามีคะแนนรับกลับมาคุณตาก็ อยากเอามาเลยนะครับผมก็อยากรับมาเลย ครับก็อยากรับมาเลยนะครับผมถ้ามีคะแนน อย่างว่าเนาะเขาก็อยากได้คะแนนนะครับผมแต่ว่าเขาดีนะ เจ้าของเขาก็ดีนะที่ให้คุณตาจ่ายก่อนแค่300,000 คะแนนนะครับผม แต่ว่าถือว่าเขาดีนะครับปกติเขาไม่ค่อยให้ ผ่อนจ่ายนะเพราะว่าเป็นสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตถ้าผ่อนจ่ายไม่เหมือนรถยนต์เนาะรถยนต์ ถึงว่าจะพังจะเพยังไงมันก็ซ่อมได้แต่ว่าสิ่งที่มีชีวิต มันเสียหายไปมันซ่อมกลับคืนไม่ได้นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเขาใจกว้างเหมือนกันนะครับเจ้าของเขา ยังให้โอกาสคุณตานะครับ ให้จ่ายโอ้ยังหิวแท้หิวแท้เด็กน้อย เด็กน้อยหิวแท้เด็กน้อยแต่เด็กน้อยนี่มีความสุขแท้ฮะ กอดกันเร็ว ดูกอดกันดูสิกอด เอาไป ก็ถือว่าเขายังให้โอกาสคุณตาอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้ด้วยที่เศรษฐกิจนะครับเศรษฐกิจก็ ยังไม่ดีนะครับผมเศรษฐกิจก็ยังไม่ดีคุณตาก็ยังไม่ได้ทำงานนะครับ แต่ว่าถ้าเขาให้คุณตาผ่อนจ่ายอย่างที่ว่านะ บางท่านก็อาจจะถามว่าแล้วจะเอาคะแนนจากที่ไหนมา คุณตาก็ <coughs> บอกไว้เลยนะครับถ้าถึงสงกรานต์คุณตาว่าความคิดของคุณตานะ จะเอาใบที่นะครับผมไปเข้าที่ธกส.แล้วกู้ธกส.แล้วไปจ่ายเขาก่อนสักครึ่งนึง นะครับเอาไปจ่ายก่อนธกส.สักครึ่งหนึ่ง แล้วก็รับน้องกลับมานะครับผม ถ้าเขาให้โอกาสถึงประมาณนั้นเนาะแต่ว่า เขาก็ดีนะครับที่ถ้าเราไปรับเขามาเขาก็จะให้เขาเราจ่ายเขาก่อน สัก300,000 คะแนน แต่ คุณตาก็ไม่มีเนาะตอนนี้นะครับผม แม่ๆหลายท่านก็อยากบอกว่าให้คุณตาอัปเดตบ้างนะครับผมอัปเดต เรื่องน้องถุงเงินนะครับผม แต่เขาก็ให้โอกาสนะครับที่เขาโทรมาปรึกษาคุณตาก่อนนะครับ ว่า เขาอยาก เจ้าของเก่าเขานะครับเขาก็อยากให้มาอยู่กับคุณตาเหมือนกันนะครับ มาอยากมาดูว่า แต่ถ้าคุณตาได้มาก็จะดีนะครับผมก็จะมีทั้ง ถุงเงินแล้วก็ถุงทองนะครับ แม่ท่านนะ ก็คิดถึงทุกเชือกนะครับที่คุณตาได้เลี้ยงมานะครับช้างทุกเชือกที่คุณตาได้ผ่านมาได้ผ่านมือคุณตานะครับก็ยังคิดถึงอยู่ทุกเชือกเลยนะครับ ถุงทอง ถุงทองน้อย นี่ดู ถุงทองน้อยมีความสุขวอ นู่น ก็ ไม่ว่าใครนะครับทุกท่านนะครับก็ เลี้ยงน้องช้างทุกคนนะครับก็คิดถึงกันทุก
ไปจิกกัน
คนตลอดนะครับก็คิดถึงทุกคนนะครับ แต่ด้วยที่ไม่มีคะแนนนะครับผม ก็ ต้อง ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะ คนเขาขายเขาก็อยากได้คะแนนเนาะ แต่ว่า คุณตาไม่มีคะแนนเนาะ ที
แปด
ฮะ
แปด แปด
ยังไงนะครับแม่ท่านไหนนะครับอยาก คุยกับคุณตานะครับทัก ID Line ของคุณตาได้นะครับผมทัก กับ คุณตาได้นะครับ เพราะว่า เห็น เจ้าของเขาบอกว่านะครับผมว่า ถ้าว่าไม่ได้คุณตาก็มีคนมาขอเช่าเขาไปนะครับผมไม่รู้ว่า เขาเช่าไปที่ไหนบ้างนะครับอันนี้คุณตาก็ไม่รู้นะ ก็ส่วนหนึ่งก็เห็นบอกว่าจะเช่าไป ทำการแสดงนะครับไม่รู้ว่าไม่ทราบว่าที่ไหนนะครับ แล้วอีกที่หนึ่งก็คือเขาจะเช่าไปอยู่ที่ภูเก็ตไม่รู้ว่าเช่าไปทำอะไรเนาะอันนี้คุณตาก็ไม่ได้รู้ลึกขนาดนั้นนะครับ แต่เจ้าของเขาบอกกับคุณตามา ประมาณนั้นนะครับ ยังไงก็ ทักไลน์มาหาคุณตาได้นะครับทักแชททักไลน์มาหาคุณตาได้นะครับ ทาง ID Line นะครับเดี๋ยวคุณตาลง ID Line ไว้ให้นะครับผม ถ้าแม่ๆท่านไหนนะครับอยากให้น้องถุงเงินมาอยู่กับคุณตากับน้องถุงทองนะครับก็ทัก ID Line มาคุยกับคุณตาได้นะครับเราหาทางออกด้วยกันนะครับผม ก่อนที่น้องจะไปไกลเนาะ อันนี้ ก็ไม่ทราบนะแต่ว่าถ้าคุณตาก็แจ้งกับเขาไปแล้วนะครับถ้า ประมาณเดือนเมษายนนี้คุณตาก็จะ กู้ทางธนาคารธกสนะครับ มา จ่ายเขาแต่ว่าตอนนี้เขาบอกว่าเขาอยากจะได้ตอนนี้เลยนะครับประมาณ 300,000 คะแนนนะครับแต่เรายังไม่มีนะครับผม คุณตาก็ยังไม่มีนะครับก็ขอขอบพระคุณออกมานี่ ไอ้เจ้าถุงทองนี่ก็ดื้อจริงเลยสวัสดีครับมาแล้วสวัสดีครับ ครับผมยังไงครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับหรือว่าจะมา ทัก ID ไลน์มาหาคุณตาได้นะครับถ้าอยากส่งน้องกลับบ้านนะครับผม อยากส่งน้องถุงทองกลับบ้านนะครับ แท็ก ทักแชททักไลน์มาหาคุณตานะครับ ID ไลน์นะครับ เดี๋ยวคุณตาลงไว้ให้ชมนะก็ลงไว้เลยนะครับผม ขอบคุณครับผมครับขอบคุณครับ FC ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับขอบคุณครับ